สวัสดีครับ วันนี้จะช่องเกตุคำ Family ก็จะนำเสนอเมนูต้มยำกุ้งนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ อันนี้ก็คือ เราหลังจากที่ต้มน้ำเดือดแล้วเรากุ้งใส่นะครับ กุ้งใส่ในหม้อนะครับ ก็ รอสักพักนะครับ ก็น้ำเดือดแล้วก็นมใส่นะเข้าไปนะครับ พอนมใส่เข้าไปนะครับ ก็ เพื่อให้เพิ่มรสชาติแล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือมีพริกมีหอม นะครับ หอมใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอสักพักหนึ่งก็ ปล่อยให้น้ำมันเดือดนะครับ ปล่อยให้น้ำมันเดือด นะครับ หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วเราก็ตักใส่จานแล้วก็มานะครับ อันนี้คือ ลักษณะของตัว ต้มยำกุ้งนะครับ เห็นได้ว่าโอ้โหน่า รับประทานมากนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ สีสันน่าอร่อยมากนะครับ อันนี้ก็ ให้ ทุกท่านได้ดูนะครับว่ารสชาติ สีสันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ รอบๆดูนะครับ ก็คือหลังจากที่ตักใส่ ถ้วยแล้วนะครับ ก็ น่ารับประทานมากนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้ง นะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ โอ้โห น่าอร่อย อันนี้ชิมให้ดูนะครับ ก็ชิมให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า โอ้โห ทั้งกุ้งทั้งน้ำนะครับ สีสันน่าอร่อยมากนะครับ ก็ ฝากติดตาม ช่องเกตุคำ Family นะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา จะได้นำเสนอเมนูถัดไปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ